Go to sleep at one night. So
สวัสดีค่ะ อันนี้ Alexander Farm นะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะ หางยาวๆแล้วก็เหมือนหนอน
I'm gonna go in the room first.
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ยืดไปแล้วตัวหางยาวมากเลยนะคะ หางยาวมากเลยค่ะ ดูหางเขายาวมากเลยนะคะ เหมือนจะแกล้งตายด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปจับตัวเขางี้ เขาจะหยุดเดินแล้วก็เหมือน เหมือนจะแกล้งแกล้งว่าตัวเองกำลังตายไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองทัชเขาดูนะคะ เขาจะหยุดทันทีเลยนะคะ หยุดเลย เนี่ย เอามือไปแตะเขาแล้วเขาก็หยุดทันที หยุดปั๊บ เหมือนเขาไม่เดินต่อไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เรา เนี่ย หงายท้องเขานะคะ ขึ้นเขาก็ไม่กระดุกกระดิกเลยค่ะ หงายกลับ เหมือนเขาจะแกล้งตายค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ไม่ไปต่อเลยค่ะ แล้วทีนี้พอเราปิดไฟ ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเขาก็สักพักค่ะ ต้องนานสิบนาที เขาถึงจะเดินต่อไปค่ะ หางยาวมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอบด้วยนะคะว่าตัวอะไรหางทำไมยาวจัง